บุญด้วยการประนมมือ
เขาจะใช้แบบ สวิตช์ใช้ ไปปิด
ศีลเป็นเบื้องต้นของการทำความดีทุกประการ ผู้ที่มีศีล จะไปดีมีทรัพย์และดับทุกข์ได้ ดังนั้นเมื่อการบำเพ็ญกุศลทุกครั้งเพื่อให้มี บุญกุศลเพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็จะ อาราธนาศีลรับศีล เพื่อที่จะทำให้เราก่อนที่จะได้ บำเพ็ญกุศลจะได้เป็นผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์ เมื่อมีศีลบริสุทธิ์แล้ว ก็จะทำให้ เราทำกิจการดำเนินกิจการต่างๆ เป็นไปด้วยความเจริญรุ่งเรือง ต่อไปก็ขอเชิญได้ อาราธนาศีลและรับศีลไปพร้อมๆกัน
มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะสีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขะณัตถายะ ติส